ฮัลโหลเบลตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว อะไรเนี่ยพี่ วันนี้รีบๆไปเรียน เธอมีเรียนตอนบ่ายสามไม่ใช่หรอ รีบตื่นไปอาบน้ำเร็ว อ้าว จริงเหรอเนี่ย งั้นลืมไปเลย งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะ ไปเลยรีบๆไปเลยเบล ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ไม่สิ ตอนนี้สามโมงแล้วนะพี่ โอ๊ย แล้วหนูจะไปทันไหม ขอเปลี่ยนชุดก่อนละกัน เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว อืม พี่ หนูไปเรียนก่อนนะ จ้า ตืด ตืด อุ๊ย ใครโทรมาเนี่ย เอ้า พี่พิมพ์โทรมา ฮัลโหล พี่พิมพ์มีอะไร เธอวันนี้เธออย่ากลับบ้านเกินหกโมงเย็นนะ วันนี้มันเป็นวันหมอกแห่งการ วันหมอกแห่งกาลเวลา โอเค จ้า วันหมอกแห่งการอะไร วันหมอกแห่งกาลเวลาอะไรงี่เง่า ปัญญาอ่อนชะมัด อ้าว วันนี้โรงเรียนไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ โห อย่าบอกนะว่าเขาเริ่มเรียนกันตั้งแต่เที่ยงอ่ะ เรามาหกโมง โอ้ my god นี่มันหกโมงแล้วนี่ ไม่ต้องไปเชื่อคำนั้นหรอก เดี๋ยวโทรหา ฉันว่าฉันจะไปคาเฟ่ โทรหาจิน โทรหาเจนดีกว่า ฮัลโหลเจน ฮะ มีอะไร วันนี้ฉันจะมาคาเฟ่ เธอมากับฉันไหม เฮ้ย ฉันไม่ไปหรอกน่ากลัว ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วเธอยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ วันนี้มันเป็นวันหมอกแห่งกาลเวลานะ รีบๆกลับบ้านมาเลย โอ้ย วันหมอกแห่งกาลเวลาอะไรงี่เง่า ฉันไม่เชื่อพวกเธอหรอกอย่า ไปคาเฟ่เองก็ได้ อืม เอ้า พนักงานก็ไม่มี ฉันไม่เจอใครเลยสักคนตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนแล้ว นั่งกินนม นั่งกินนมชมพูสักหน่อย นมเย็น อร่อยอร่อย ไม่ต้องจ่ายตังค์หรอก ฉันกลับบ้านดีกว่า เผื่อว่าหมอกวันหมอกแห่งกาลเวลานั้นจะเป็นจริง แต่ฉันไม่เชื่อหรอกนะไอ้วันหมอกแห่งกาลเวลา โคตรงมเงย โอ้ ฉันเข้าไปในบ้านก่อนละกัน เอ้ย ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ พี่พิมพ์ไปไหน พี่พิมพ์ โอ้ย พี่พิมพ์คงจะอาบน้ำละมั้งเนี่ย พี่พิมพ์ พี่พิมพ์อยู่ไหน เอ้าเยเยเด็กนี่มันใคร พี่พิมพ์ เอ้า ไม่เจอ งั้นเดี๋ยวอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนละกัน เสร็จแล้ว โทรหาพี่พิมพ์สักหน่อย พี่พิมพ์เขาไปไหน ถ้าไม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ก็ไปร้านไอติม ตูด ตูด ไม่มีใครรับ ตูด ตูด ไม่มีใครรับ เอ้า พี่เขาพี่ฉันปิดเครื่องเหรอเนี่ย โอ้ แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอ๊ะ นั่นพี่พิมพ์นี่ ทำไมพี่พิมพ์เขาไม่ได้ยินฉันล่ะเนี่ย พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ ทำไมทุกคนไม่ได้ยินเราเลยอ่ะ ฉันเห็นแม่ เอ้ย ฉันเห็นพี่พิมพ์ เอ้า พี่พิมพ์หายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยฉันจะเอายังไงดี ทำไมฉันไม่เชื่อเรื่องวันหมอกแห่งกาลเวลาของพี่ฉันเนี่ย โอ้ยเซ็งจริงๆเลย อี พี ที่สอง รอวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราพยายามจะตัดคลิปให้ไวที่สุด บ๊ายบาย